คุณหมอปูเป็นแพทย์ผู้ชำนาญนะเนี่ย อยู่เชียงรายด้วย เปิดคลินิกอยู่หาดใหญ่ด้วย อันโน้นอันนี้ แต่ที่สำคัญคือ ท่านมาบวชพร้อมกับลูกสาวท่านด้วยเนี่ย พอมาปฏิบัติธรรมแล้วก็ เลื่อมใสและอยากทำต่อ ไม่ใช่ไม่มีอุปสรรคนะมาขอบวชนี่ก็ทางบ้านกับความเห็นไม่ลงรอยกัน อันนั้นอันนี้แต่ก็เก่งนะยังมาได้เรื่อยๆหลวงตาก็เขาถามว่าแก้ยังหลวงตาก็แล้วแต่อยากบวชก็ได้ไม่อยากบวชก็ได้แล้วแต่แต่สุดท้ายเขาก็เนี่ย ฟังดูดิเผื่อบางคนอาจจะมีปัญหาอย่างเดียวกันแล้วออกได้ยังไงอ่ะ
กราบถวายความเคารพ พระวชิรธรรมมุนีท่านเจ้าคุณ หลวงตาสุริยามหาปัญโย กราบนมัสการครูบาทุกรูปนะคะ สวัสดีคุณแม่ชีและก็ ญาติโยมทุกท่านค่ะ ก็จริงๆ อุปสรรคเยอะมากในการที่จะมาบวชเนี่ยนะคะคือทำงานเนี่ยที่คลินิกคนไข้ก็ประมาณ 50-70 คนต่อวัน แล้วก็ยังมีปัญหาที่บริษัทอีกหลายอย่าง สามีก็ต้องถ้าสมมุติตัวเองมาเนี่ย3 เดือน เขาก็ต้องจริงๆก็ติดต่อจะจ้างหมอ คือเดือนละแสน ก็ยังหายาก จริงๆตัวเองเนี่ยรายได้ประมาณ 200,000 ต่อเดือน แต่นี้ก็เลยบอกสามีว่าไม่เอาเงินนี้ ขอมาปฏิบัติธรรม ก็ยื้อกันอยู่นาน เขาก็ยังเป็นห่วงคลินิกก็เลยโอเคไปช่วยตรวจแทนนะคะคือเราก็ต้องมั่นคงว่า หนึ่งก็คือแก่แล้วตอนนี้อายุเยอะละ จะ5 รอบละ แล้วก็อันหนึ่งที่ชัดที่สุดคือ นี่มาคอร์สที่ถ้านับคือคอร์สที่5นะคะแต่เป็นครั้งที่6ก็คือเริ่มมาเนี่ย ที่นี่ จริงๆก็เหมือนกับ พอมันมีเดิมก็มีกรรมฐานอยู่แล้วนะคะ แต่พอเจอปัญหาหนักๆเนี่ยไอ้ที่คิดว่ามีอยู่เนี่ย ใช้ไม่ได้ ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด แล้วก็ไอ้ที่ทำมาคิดว่าเอ้ย เห็นจิตใช้ได้อยู่นะ ยิ่งติดในอารมณ์ คือเหมือนกับแทนที่มันเห็นจิตแล้วมันจะดี มันเห็นจิตแล้วมันยิ่งทุกข์กว่าเดิม คือจริงๆไอ้ปัญหาอุปสรรคเนี่ยสู้แบบแก้มาปี2 ปี เงินทั้งหมดที่มีก็ลงไป100 กว่าล้าน เยอะมากเสร็จแล้วเอ๊ะทำไงสู้ก็สู้อยู่ปี2 ปีก็ คือ มันก็ยังเหมือนกับไอ้กัญชงกัญชาเนี่ยมันก็ไม่จบอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะแล้วก็ทำยังไงดี จริงๆไอ้อย่างนั้นยังไม่เครียดเท่าไหร่เพราะแต่ก่อนยังนึกว่าเอ๊ะปฏิบัติเนี่ยตัวเองไม่ค่อยห่วงเรื่องเงินคือเหมือนใช้เงินเหมือนกับคิดว่าตัวเองเป็นพระโสดาบันแล้วนะสมัยก่อนคือไม่ได้แคร์เรื่องเงิน แต่พอเอ๊ะจริงๆแล้วมันทุกข์จากอะไรอ๋อมันทุกข์จากจิตที่มันกระสับกระส่ายอ่ะพอเห็นจิตที่มันอยู่ไม่ติดคือตอนนั้นโอ้โหอันนี้ทุกข์เยอะมาก เสร็จเอ๊ะ ถึงจะแก่แล้วปฏิบัติมา10 กว่าปีแล้ว ก็ต้องหาทางออกก็เลยพอดีเพื่อนแนะนำว่าเฮ้ยเส้นทางนี้เนี่ย รอดได้ก็เลยไปฝึกนะคะแต่ว่าสายทางชัยภูมิอีกพระอาจารย์อีกองค์หนึ่งแต่พอเราเริ่มเปิดในหน้าจอก็เลยเห็นวัดป่าโสมพนัสซึ่งเดิมไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่ามีเที่ยงนี้นะคะก็เคยกราบหลวงพ่อคำเขียนตอนท่านไปอยู่หัดใหญ่หรือว่าจะช่วยท่านอาจารย์กำพลไปสอนเหมือนกันคือมีเพื่อนในสายนี้แต่ว่าตัวเองก็ยังมองว่าเอ้ยไม่ต้องสร้างจังหวะหรอกฉันเห็นจิตอยู่แล้วไปทำมันเหมือนกับมันเป็นภาระทั้งที่ จริงๆฝึกมาทางป่าละอูทางหัวหิน ก็ประมาณ10 ปีแต่ว่าคือท่านสอนดีแต่ลูกศิษย์คนนี้ไม่ค่อยได้เรื่องยิ่งพอเพลิดเพลินย้ายมาอยู่ที่เชียงรายเนี่ยก็เริ่มห่าง เราก็นึกว่าเอ๊ะดูจิตวันต่อวันก็พอละ แล้วก็ไปฝึกสายเซนแต่พอปัญหาใหญ่เข้ามาเนี่ยคืออันเนี้ยมันเป็นตัวทดสอบนักปฏิบัติเลยคือบางทีที่นึกว่ารู้แล้วเนี่ย ยังไม่ใช่ แต่นี้พอได้มาคอร์สที่1เมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็โอเคแต่ศรัทธาท่านอยู่แล้วตั้งแต่ฟัง YouTube แล้วก็ตามดูแล้วก็เตรียมตัวอย่างดีคือจริงๆพอรู้ปุ๊บถ้ามาได้มาเลยแต่ว่าตอนนั้นไม่มีคอร์สก็ต้องรอจนมีคอร์สครั้งที่1เนี่ยก็คล้ายๆกันนะคะก็ง่วงอะไรเงี้ยแต่เห็นว่า เดินตอนฝนตกเพราะมันเป็นช่วงเข้าพรรษาเหมือนกันฝนตกเนี่ยไอ้ฝนที่มันกระทบเนี่ยประมาณวันที่3เนี่ย มันทำให้การรู้ตัวมันชัดขึ้น ตอนนั้นน่ะทะลุง่วงแบบหลุดมิติเข้าไปเลยคือง่วงเดินซึมซึมอะไรทั้งหลายเนี่ยก็หลุดได้เฮ้ยมันออกมาได้แล้วมันก็เหมือนกับก็ยังมีเหมือนเห็นอะไรแปลกๆมีแสงบ้างนิดหน่อยให้เห็นแต่ไม่ได้จ้ามากนะคะหรือว่าความชัดอะไรมากก็รู้สึกว่าเฮ้ยสติเนี่ย ฝึกมาเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเราได้ พอครั้งที่สองแต่อันนั้นก็ค่อยๆแต่ยังสู้กับความง่วงจนครบนะคะแต่ว่ามันจะหายสมมุติถ้าเกิดสภาวะธรรมเนี่ยมันจะอยู่ได้3วันที่ไม่ง่วงเลย พอสักวันที่4เริ่มมาใหม่อีกละแต่นี้พอครั้งที่สองก็ห่างไปพอดีเป็นวันเกิด เดือน สิงหา ก็มาได้4วันก็เลยท่านให้เก็บอารมณ์แต่นี้โอ้โหยิ่งยากกว่าเดิมอีกคือเดินข้างนอกเนี่ยมันยังรู้สึกว่าโล่งๆโปร่งๆพออยู่ในกุฏิเนี่ยโอ้โห คือลุมความง่วงลุมตั้งแต่วันแรกเยอะเสร็จแล้ว หลวงตาท่านสอนว่าให้ จับความรู้สึกตัวให้มั่น แล้วมันก็เห็นชัดมากเลยคือมันเหมือนกับตอนที่เราขึ้นเครื่องบินแล้วเครื่องบินบินผ่านเมฆที่มันลุมทั้งเครื่องอ่ะแต่เรายังยึดอยู่ในเครื่องบินเนี่ย มันก็ทะลุออกมาได้ คืออย่างนั้นเลยก็โอ้ท่านสอนแบบนี้แล้วเราทำแบบนี้แล้วก็เห็นชัดออกมาไอ้นั่นก็ไม่ง่วงได้อีก 2-3 วัน แล้วพอก่อนกลับวันที่4ก็มีแซมมาหน่อย นะคะก็ถัดมาอีกจน ครั้งที่3พอครั้งที่4เนี่ยครั้งสุดท้าย ที่เห็นชัดคือวันที่5คือจริงๆตัวเองเนี่ยเรื่องง่วงเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคือความเป็นหมอเนี่ยแต่จริงๆพวกหมอนี่เขาเรียก ผู้ด้อยโอกาสทางการเกิดสภาวะธรรม คือมันคิดเยอะ นะคะคือ เสร็จแล้วเอ๊ะ ก็พยายามหาวิธีอยู่นะแต่ก็กลับมาความรู้สึกตัวแต่นี้ ไอ้ครั้งสุดท้าย ที่ผ่านมาเนี่ยมันเห็นตอนนั้นเริ่มจับความรู้สึกตัวเป็นเพราะงั้นเนี่ยตัวเองพื้นฐานที่เคยดูจิตมาก่อนมันก็จะ คือกราบเรียนถามหลวงตาท่านก็บอกให้ดู 50-50 ได้ 50 อยู่ที่ความรู้สึกตัวอาจจะเท้ากระทบพื้นหรือว่ารู้สึกในอกที่เวลาเดินแล้วมันสะเทือนขึ้นมาเนี่ยแล้วอีก50เนี่ยก็เห็นที่จิต ตอนนี้ มันก็เริ่มจับความง่วงชัดว่าเมื่อไหร่ที่มันหนักๆขึ้นมาเนี่ย เราจะปรับอาจจะปรับการหายใจปรับการเดินหรืออะไรแต่พอวันที่5หลังจากสู้กันมา 4-5 วันเนี่ย วันนั้นเห็นชัดคือจิตมันเริ่มนิ่งละ มันเห็นเหมือนกับคือเหมือนกับนึกภาพว่ากำลังเดินไปเดินมาเนี่ยแต่จิตเนี่ยมันเหมือนมีช่องหนึ่งที่มันเกิด ของความง่วงที่มันเป็นคลื่น แล้วก็เข้ามา ในการเห็นเนี่ย แต่ อันนี้เปรียบเทียบเหมือนเครื่องบินอีกก็คือเรานั่งมองผ่านช่องหน้าต่างแล้วมีเมฆเยอะแยะมาแต่เมฆอันนี้ก็ผ่านเราไป แล้วก็เดี๋ยวก็ มันมา5รอบเลยแล้วก็ค่อยๆผ่านไปแต่ไม่เหมือนกันสักแบบแต่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เรานั่งอยู่เฉยๆได้คือแต่ก่อนถ้ารู้ว่าพอมันเริ่มง่วงเนี่ย เดี๋ยวจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น แต่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย คือมันสภาวะที่เขาเรียกจิตมันคือเข้าใจเองว่าจิตมันตั้งมั่นละ มันสามารถเห็นตั้งแต่ต้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็มาดับไป เลยนั่งอ๋อที่ท่านบอกว่าจิตตั้งมั่นเนี่ยมันเป็นแบบนี้คือไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการไปแก้อารมณ์หรือไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นแต่ปล่อยให้มันสภาวะธรรมมันเกิดแล้วก็เห็นเอง เสร็จแต่ไอ้นั้นก็พอจบแล้วมันก็ได้กำลังเหมือนท่านพระอาจารย์ไทยท่านบอกเมื่อไหร่ที่นิวรณ์เกิดและเราเห็นมันจบได้เนี่ยมันก็จะมีปิติมีกำลังขึ้นมาก็ไม่ง่วงต่อจนครบอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จก็นั่งนึกเฮ้ยมันเหมือนฟองไข่อะลูกไก่มันจิกเปลือกออกมาละแต่แค่จิกเปิดรูอะ เสร็จแล้วกลับบ้าน <laughs> พอกลับบ้านไปอีก ก็ความไม่มีวินัยที่แล้วก็คือจริงๆเคยอ่านท่านก็บอกจะให้เหมือนสังที่ ขัดใหม่ขาวสะอาดที่บ้านเนี่ยมันก็ยากและความวินัยก็ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยมันก็เหี่ยวลงแทนที่จะสามารถดูได้ชัดก็เลยตั้งใจบอกว่าเฮ้ย ถ้าเกิด อย่างน้อยเนี่ย ไม่ต้องหวังอะไร ทดสอบตัวเองดูซิถ้าทำได้ต่อเนื่องภายใน3เดือน แต่จริงๆครั้งนี้เนี่ยใน4วันนี้ก็ชัดมากนะคะ คือวันที่2เนี่ย วันที่2นี้เริ่มไม่ง่วงแล้วแต่ว่าเริ่มเป็นแล้วเหมือนมันจับทางได้อะ เดินจงกรมเนี่ย3วันนี้ไม่มีง่วง คือพอเริ่ม drop ของความสว่างหรือความชัดในจิตเนี่ย หายใจหรือว่าจับเท้าให้ชัดเนี่ย สลายแบบ ปิวไปเลยปิวปิวอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งเนี่ยก็รู้เลยว่ามันน้อยลงเยอะความง่วงคือเขาเรียกเซนเซอร์เนี่ย คือตัวจับ ของเราเนี่ยเร็วพอจับได้เร็วมันก็ detect ได้เร็ว คือเหมือนกับเราอย่าปล่อยจนมันง่วงเยอะ หรือว่าจริงๆอย่าเพลินกับการยกมือที่ ก็มีคนเตือนเหมือนกันคือเพื่อนวัดอื่น เขาก็บอกว่า พวกที่ทำเยอะแต่เองไม่ได้ผลหรอกเพราะว่า ทำเพลิน คือไม่มีเคลื่อนแล้วหยุดเคลื่อนแล้วหยุดแต่นี่ก็เคยกราบเรียนหลวงตาว่าไอ้นี่มันจำเป็นขนาดนั้นไหมแต่ว่าถ้าเราสังเกตเนี่ยครูบาหรือที่หลวงตาทำเนี่ยท่านก็ไม่ได้สับเร็วมากแต่เราใช้เร็วมากได้เวลาที่เราง่วงเยอะๆต้องกระตุ้นต้องตีมันเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าให้อย่าเพลินให้อยู่ตรงนี้แล้วก็จับให้เร็ว สติเนี่ยถ้าเกิดว่าทำจนชินมันก็ชินไปเลย จนเป็นเผลอเพลินนี่รู้สึกเหมือนกันว่าถ้าตัวเอง มีเซ็นเซอร์ที่ดีก็คือเนี่ยสังเกต4วันเนี่ย3วันแรกยังง่วงอยู่แต่3วันนี้เดินจงกรมคือพยายามคีปตรงนี้ตลอดเลยแล้วมันก็ work เนี่ยก็เลยมองว่าเอ้ยอย่างน้อยเราได้อาวุธละ ที่จะใช้ในการอยู่ที่นี่3เดือนนี้ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
เอามีอะไรจะถามไหม โอ้กัญชาท่านนะกัญชาท่านเนี่ย ที่โรงงานทำได้รางวัลมาจากต่างประเทศได้ จากประเทศไหนคุณหมอ
ตอนนั้นไปที่เดนมาร์กค่ะ ก็คือจริงๆ จริงๆมันดีสำหรับรักษาแต่เราใช้เพื่อการรักษาเนี่ยจริงๆคนไข้ที่คลินิกเยอะนะคะเพราะว่า ขึ้นป้ายว่าเป็นใช้รักษาเป็นไม่ใช่เพื่อสันทนาการ จริงๆเขาเรียกยาครอบจักรวาลเหมือนสติอย่างเงี้ยเม็ดเดียวใช้ได้หมดเลยคือแต่ก่อนก็ไม่ แต่ก่อนมองอย่างนี้ว่าสติกับสมาธิเนี่ยเหมือนที่คุณพระศิลป์ท่านบอกเป็นเท้าซ้ายเท้าขวาอย่างเงี้ยแต่จริงๆเหมือนหลวงตาว่าจริงๆมันแปรรูปแปลงร่างไป สติแล้วก็พอสมาธิคือสติที่ต่อเนื่องมันก็เป็นสมาธิ พอต่อเนื่องเนี่ยทำต่อเนื่องมันเป็นสมาธิแต่พอเปลี่ยนรูปแปลงร่างมันก็กลายเป็นปัญญา ก็คือมะม่วงจากเขียวไปถึงมะม่วงเหลืองก็มะม่วงลูกเดียวกันนั่นแหละแต่เนี่ยจริงๆถ้าเราเข้าใจวันนี้ไม่ต้องสงสัยเลยคือทำตามที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนอย่างเดียว จริงๆก็พูดเหมือนกับท่านอาจารย์จากธรรมศาสตร์นะคะคือเห็นด้วยเลยว่าจริงๆที่นี่เนี่ยสัปปายะที่สุดในโลกนะ คือดีที่สุดสำหรับการฝึกปฏิบัติคือนี่ก็ท่องยุทธจักรไปเยอะเหมือนกัน <laughs> ไปต่างประเทศไปฉือจี้ไปโคเอนกาอะไรได้ไปกราบเรียนถามท่านโคเอนกาที่ อิกัตปุริที่อินเดียอย่างเงี้ยได้ไปเข้าคอร์ส10 วันแต่นั้นก็คือไปแต่ไม่ได้ใช้ของท่านโคเอนกาคือไปขึ้นรูปฌานเลยคือนี่ทำฌานตัวแข็งได้อย่างที่หลวงตาบอกเนี่ยก็คือ2 ชั่วโมงเขาให้นั่งโดยไม่ขยับอ่ะเพราะงั้นถ้าไม่งั้นก็ปวดแย่ละ50 นาทีก็ปวดละแต่ถามว่าไอ้นั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็คือพระเจ้าท่านทำมาก่อนละ แต่พอเส้นนี้จริงๆเนี่ย คือมันดูเหมือนกับที่คนมองไม่ออกว่านี่จริงๆเพิ่งจับความรู้สึกตัวได้เมื่อครั้งที่3ประทับใจที่ครูบามิวท่านพูดบอกว่าจริงๆโยมไม่ต้องอะไรเลยให้โยมแค่รักที่จะทำ มีความสุขที่จะเดินรักที่จะขยับมืออย่างเงี้ยและนี่รู้สึกตอนนี้ มันโฟล์ละคือมันเหมือนกับว่า พอทำคือกระตุ้นตัวเราก็คือกระตุ้นให้มีสติแต่ต้องพยายามนี่อ่านของคือดูคลิปของลูกศิษย์ที่วัดสนามในเขาบอกสร้างจังหวะเนี่ยทำให้เขา ตื่นรู้ได้ดีกว่าเดินอีกเพราะอะไรแค่ขยับโดยไม่รู้แค่จังหวะเดียวเขาก็รู้สึกแล้วอ่ะ คือเราอย่าให้เป็นว่าทำเยอะเป็น3 ชั่วโมง แต่ไม่ค่อยได้รู้สึกเนี่ยเสียโอกาส คือตัวเองก็รู้สึกเหมือนกันว่าเราขยันแต่ต้องมีประสิทธิภาพ คือแล้วจะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะคือทุกอย่างพร้อมหมดละสัปปายะเพื่อนฝูงครูบาอาจารย์เตรียมให้นี่เดินจงกรมนี่มีความสุขมากเลยคือฝนตกก็มีความสุข คือจริงๆที่อื่นเนี่ยพอฝนตกอู้รีบวิ่งเข้าศาลาไม่เคยเดินกลางฝนแบบนี้แล้วบอกโอ้ยได้เล่นน้ำฝนอีกแล้วแล้วเวลาที่ลองสังเกตดูนะฝนที่มันตกกระทบอ่ะมันสร้างความตื่นรู้ได้ดีมากเลยอย่าไปกลัว คือหมอรับรองเลยว่าโดนน้ำฝนไม่เป็นหวัด <laughs> คือจริงๆถือว่าโชคดีที่สุดเลยนะไม่ง่ายเลยที่จะได้มาแบบนี้แล้วได้ครูบาอาจารย์แล้วก็ได้เพื่อนผู้ร่วมปฏิบัติอ่ะ ทั้งคุณแม่ชีทั้งท่านครูบาเนี่ยคือหมอผ่านมาเยอะมากเกือบจริงๆไปจนกระทั่งไปปีนเขาเพื่อธุดงค์อ่ะ ไปอยู่-20 องศาอะไรเงี้ยต้องไปบีบคั้นตัวเองขนาดนั้นซึ่งจริงๆไม่จำเป็นเลยแค่นี้ก็สุดยอดในการได้สภาวะธรรมละนะคะ
อ้าวสาธุ แต่ก่อนชอบธุดงค์อยู่แถวปากีสถาน แต่มาตื่นรู้อยู่วัดโสมพนัสเนี่ยนะ ก็ถือว่าดีแล้ว เห็นไหมเวลาปฏิบัติธรรมได้ อะไรก็เป็นอุปสรรคไม่ได้เลย นะมุ่งหน้า สู่การเกิดปัญญาให้ได้